สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันในเรื่องแรงและกฎการเคลื่อนที่ใน episode ที่ สิบเอ็ด ซึ่งเป็น episode สุดท้ายของเรื่องนี้นะครับ ผมจะมาเฉลยโจทย์ข้อ สามสิบเอ็ดถึงสี่สิบ ครับ ข้อ สามสิบเอ็ด ครับ เอ่อ ตรงนี้นะครับมีแรง แปดสิบ นิวตัน ซึ่ง แปดสิบ นิวตันตรงนี้เนี่ย ผมบอกให้ก่อนเลยว่า มันมีตรงนี้เห็น สามสิบ องศาไหมครับ แต่ผมเคยบอกแล้วว่าลอกคืออุปกรณ์เปลี่ยนทิศทางแรง นั่นแปลว่าสามสิบ สามสิบ องศาตรงนี้ไม่จำเป็นต้องแตกแรงนะครับ ย้ำว่าไม่จำเป็นต้องแตกแรง และตรงนี้ สอง กิโลกรัมมี เอ็ม จี ลงมา มีขนาดเท่ากับ ยี่สิบ หน่วยเป็นนิวตัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากหาความเร่งที่เกิดขึ้นใช้ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ ซิกมา F มีใครบ้างก็คือมี แปดสิบ กับมีกับมี ยี่สิบ นะครับ แต่ว่า แปดสิบ มันทำเคลื่อนที่อยู่ในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่ เราให้เป็น แปดสิบ ครับ เอาไปรวมรวมกับใคร รวมกับ ยี่สิบ ครับ แต่ ยี่สิบ มีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ เราใส่ลบ ยี่สิบ ครับ เท่ากับ M M ข้อนี้คือ สอง หา A ครับ A ข้อนี้ได้ออกมามีค่าเท่ากับ สาม สามสิบ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ ข้อ สามสิบสอง ครับ จากภาพแรงตึงเชือกมีค่าเป็นเท่าไหร่ อันนี้เราจะมาหา แรงตึงเชือกเราต้องรู้ความเร่งระบบก่อนนะครับ จาก ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ ซิกมา F ตัวนี้มีแรงอะไรบ้าง หนึ่ง มี สี่สิบ นิวตันตรงนี้ อันนี้ อันนี้คือ เอ็ม จี นะครับ ตรงนี้ก็มี เอ็ม จี ครับ ฝากไว้หน่อยว่า เอ็ม จี ตรงนี้คือ หกสิบ นิวตันก็จริง แต่ เอ็ม จี ตัวนี้ครับไม่อยู่ในแนวการเคลื่อนที่ นั้นตัวนี้เราจะไม่เอาเข้ามาคิดนะครับ นั้น ซิกมา F จะมีแค่ สี่สิบ ครับ เท่ากับ M M มี สอง ตัวคือ สี่ กับ หก ครับ M ในระบบคือ สี่ กับ หก หา A นั้น A ที่ได้ออกมาจะมีค่าเท่ากับ สี่ หน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง จากนั้นเราจะไปหาแรงตึงเชือกครับ ผมขอคิดที่ก้อนหก ก้อนหกมีแรงตึงเชือกกระทำนะครับ T ทีนี้ตัวนี้คือ หก กิโลกรัม จาก ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ ผมแยกมาคิดเฉพาะก้อนหก ก็มีแรงแรงเดียวที่กระทำคือ T เอ็ม จี ไม่มีนะครับ เพราะ เอ็ม จี ไม่อยู่ในแนวการเคลื่อนที่ หรือใครคิดว่ามี normal force normal force ก็ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะ normal force ไม่ได้อยู่ในแนวการเคลื่อนที่ มวลเป็น หก A ใช้ความเร่งของระบบครับคือ สี่ เพราะฉะนั้นแรงตึงเชือกตรงนี้ออกมามีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ หน่วยเป็นนิวตันครับ ข้อ สามสิบสาม ครับ โจทย์ถามว่าแรงตึงเชือก ที หนึ่ง กับ ที สอง มีค่าเป็นเท่าไหร่ ผมจะเริ่มจากการหาความเร่งระบบนะครับ จาก ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ โทษครับ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แรงที่ดึงระบบนะครับคือ เอ็ม จี ของก้อนสองคือยี่สิบนิวตัน เอ็ม จี ตัวนี้มีครับแต่ไม่อยู่ในแนวการเคลื่อนที่ตัวนี้ไม่คิดครับ เอ็ม จี ตัวนี้ก็มีครับแต่ไม่อยู่ในแนวการเคลื่อนที่อันนี้ก็ไม่คิดครับงั้นซิกมา F คือยี่สิบนิวตันตัวเดียว มี N คือสองแล้วก็แปดแล้วก็สิบ หา A ครับ A ที่ได้ออกมาจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับจากนั้นผมจะไปหา ที หนึ่ง ตัวนี้นะครับผมจะเอาก้อนสองมาคิดนะครับ จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F มีแรงอะไรบ้างมียี่สิบนิวตันครับกับมีแรง T แรงตึงเชือก ที หนึ่ง นะครับนั้นยี่สิบมีทิศตามการเคลื่อนที่ผมให้เป็นบวกเอาไปรวมกับแรงตึงเชือกซึ่งแรงตึงเชือกตัวนี้ มีทิศตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ผมให้เป็นลบ ที หนึ่ง M ข้อนี้เราพิจารณาเฉพาะก้อนสองครับเอาไปคูณกับความเร่งคือหนึ่ง จะได้ออกมาว่า ที หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบแปดหน่วยเป็นนิวตันครับ ถ้าเราพิจารณาดูที่ก้อนสองผมขอเอ่อถ้าเราจะพิจารณาหา ที สอง นะครับผมขอคิดที่ก้อนสิบครับ ที่ก้อนสิบกิโลกรัม นะครับ เอ็ม จี มีไหมมีนะครับแต่ไม่คิด N มีไหมมีแต่ไม่คิดเพราะอะไรเพราะทั้งสองแรงไม่อยู่ในแนวการเคลื่อนที่ครับ ก็จะมีแรง ที สอง เพียงตัวเดียว จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ ซิกมา F มี ที สอง แค่ตัวเดียว M ตัวนี้คือ M ก้อนสิบกิโลกรัมเป็นสิบ A เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว ที สอง จะมีค่าเท่ากับสิบหน่วยเป็นนิวตันครับข้อสามสิบสี่ครับ นะครับจากรูปที่ที่แสดงให้เห็นนะครับเขาอยากทราบว่าตาชั่งสปริงอ่านค่าได้เท่าไหร่นะครับ ผมลองเขียนแรงลงไปนะครับตรงนี้มี เอ็ม จี เท่ากับสองร้อยนิวตัน ตรงนี้ก็มี เอ็ม จี ครับ ซึ่งเท่ากับสองร้อยนิวตันเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วถ้าผมอยากหาความเร่งนะครับจากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เราต้องหาความเร่งระบบถูกไหมครับจะเห็นนะครับว่าตรงนี้มีสองร้อยตรงนี้มีสองร้อยให้ใครก็ได้ครับเป็นบวกผมเอาตัวที่เป็นบวกแล้วกันนะครับก็คือบวกสองร้อย เอาไปรวมกับใครครับอันนี้ทิศตรงข้ามกับตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นลบสองร้อย เท่ากับ M M ระบบคือยี่สิบขอโทษครับ M ระบบคือ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ ครับ คูณกับ A จะหาค่า A ออกมาได้เลยนะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เมตรต่อวินาที นั่นแปลว่าระบบนั้นอยู่ในสภาวะสมดุลครับ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าระบบอยู่ในสมดุล ผมจะไปหา สมดุล เนื่องจากระบบอยู่ในสมดุลนะครับ ผมจะไปหาแรงตึงเชือก เพราะแรงตึงเชือกคือสิ่งที่ตาชั่งสปริงอ่านค่าได้ จากซิกมา F ครับ เท่ากับ ศูนย์ ผมพิจารณาที่ก้อนนี้แล้วกันนะครับ จากถ้าพิจารณาข้อนี้ครับ ผมจะพบว่า เอ็ม จี คือตัวนี้นะครับ ลบด้วย T ลบด้วย T เท่ากับ ศูนย์ นั่นแปลว่า เอ็ม จี มีค่าเท่ากับ T แต่ เอ็ม จี ข้อนี้เราทราบครับว่ามันคือ สองร้อย นิวตัน นั่นแปลว่า T ก็เลยมีค่าเท่ากับ สองร้อย นิวตันตามไปด้วย สามสิบห้า ครับ คล้ายๆข้อเมื่อกี้ แต่ว่ามวลสองก้อนนี้ไม่เท่ากัน มวลนี้ สิบห้า สิบห้า กิโลกรัม ก็แปลว่า เอ็ม จี มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนตรงนี้มวล ห้า กิโลกรัม ก็มี เอ็ม จี ดึงลงมา ซึ่งเท่ากับ ห้าสิบ นิวตัน นี่ก็นิวตันนะครับ งั้นถ้าเกิดผมจะหาความเร่งระบบ ผมใช้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ มีแรงใครบ้าง มีแรง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ เนื่องจากวัตถุอันนี้เคลื่อนที่ลงจึงเป็นบวกนะครับ เอาไปรวมกับอันนี้ครับ วัตถุก้อนนี้มันเคลื่อนที่ขึ้น งั้น ห้าสิบ ตัวนี้ต้องเป็นลบ ห้าสิบ ครับ เท่ากับ M M คือ ห้า บวกกับ สิบห้า ครับ เพราะระบบมีมวลอยู่ สอง ตัว งั้น A ที่ได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ จากนั้นเราไปดูมวลก้อนที่ ห้า กันนะครับ มวลก้อนที่ ห้า มี เอ็ม จี ลงมา เท่ากับ ห้าสิบ มีแรงตึงเชือกขึ้นคือ T จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ วันนี้ผมบอกแล้วว่าผมเอาก้อน ห้า มาคิด งั้น M ตรงนี้คือ ห้า ครับ แล้ว A ระบบก้อนนี้ก็คือ ห้า แรง T เนี่ยมีทิศตามการเคลื่อนที่ผมให้ T เป็นบวก แล้วก็ลบกับ เอ็ม จี คือ ห้าสิบ ครับ งั้น T เฉยๆจึงมีค่าออกมาเท่ากับ เจ็ดสิบห้า หน่วยเป็นนิวตันครับ ข้อ สามสิบหก จากรูปนะครับ เขาถามว่าแรงเสียดทานมีค่าเป็นเท่าไหร่ เมื่อ F มีค่าเป็น สิบ เป็นเป็น ศูนย์ เป็น สิบ เป็น ยี่สิบ เป็น สามสิบ สี่สิบ และ ห้าสิบ หลักการพวกนี้นะครับก็คือง่ายๆเลย หาแรงเสียดทานสถิตสูงสุดก่อนครับ ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ ซึ่งแรงเสียดทานสถิตสูงสุดคูณได้จากหาได้จาก มิว s คูณกับ n มิว s ข้อนี้คือ ศูนย์จุดสี่ N คือ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นแล้วแรงเสียดทานสูงสุดจะมีค่าเท่ากับ สี่สิบ นิวตัน นั่นแปลว่าถ้าเราใช้ F เท่ากับศูนย์นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าระบบอยู่ในสมดุลครับ ซิกมา F เท่ากับศูนย์ แปลว่าเนื่องจากแรง F เท่ากับศูนย์ครับ จะไปลบกับอะไรที่เท่ากับศูนย์หรือ friction ที่เท่ากับศูนย์นั่นแปลว่าแรง F ตัวนั้นมีค่าเท่ากับ friction ครับ แต่เป็น F เป็นศูนย์นั้น friction จึงมีศูนย์ค่าเป็นศูนย์ตามไปด้วยครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ ถ้า F มีค่าเท่ากับสิบ พอไปเปรียบเทียบกับแรงเสียดทานสถิตสูงสุดแล้วเนี่ยครับ วัตถุไม่เคลื่อนที่ ก็อ้างว่าซิกมา F เท่ากับศูนย์ แต่ว่าแรง F ลบกับ friction เท่ากับศูนย์ F ข้อนี้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ครับ เอ้ยขอโทษครับ สิบ ครับ นั้น friction ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ ไปด้วยเช่นกัน ในทำนองเดียวกันครับ ถ้า F เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ ซิกมา F เท่ากับศูนย์ แปลว่า F มีขนาดเท่ากับ friction แต่ F ข้อนี้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ครับ ก็แปลว่า friction เท่ากับ ยี่สิบ เช่นกัน ค่ากรณีที่ F เท่ากับ สามสิบ ก็ยังอ้างว่า ซิกมา F เท่ากับ ศูนย์ อยู่ดี F เลยมีขนาดเท่ากับ friction ครับ friction ก็เลยมีขนาดเท่ากับ สามสิบ ลองสุดท้ายนะครับ F มีค่าเท่ากับ สี่สิบ ซิกมา F เท่ากับ ศูนย์ ครับ เพราะระบบอยู่ในสมดุล F ลบ F จะเท่ากับ friction friction ข้อนี้คือ สี่สิบ ครับ แต่ดูให้ดีตรงนี้นะครับ ในกรณีที่แรง F ออกมามีค่าเท่ากับ ห้าสิบ แรงตัวนี้ครับ มันมากกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุด แปลว่าวัตถุเคลื่อนที่แล้วครับ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่แล้วก็แปลว่าแรงเสียดทานขณะนั้นเป็นแรงเสียดทานจลน์ครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับแรงที่ฉุด ไม่ขอโทษครับ แรงเสียดทานจะมีค่าเท่ากับสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์คูณกับ n ครับ ซึ่งสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์ข้อนี้คือ ศูนย์จุดสอง คูณกับ n n คือ หนึ่งร้อย นั่นแปลว่าแรงเสียดทานขณะที่โดนแรงกระทำ ห้าสิบ นิวตันจะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ หน่วยเป็นนิวตันครับ ข้อ สามสิบเจ็ด ครับ จากรูปวางวัตถุไว้บนพื้นขรุขระนะครับ โดยมีความเร็วต้นเท่ากับศูนย์ จดให้เลยนะว่าความเร็วต้นเท่ากับศูนย์ จงหาแรงเสียดทานและความเร่ง ข้อนี้คล้ายข้อเมื่อกี้ครับ เราจะเราเราจะต้องไปหาแรงเสียดทานสถิตสูงสุดก่อน ซึ่งขอโทษครับ แรงเสียดทานสถิตสูงสุด หาได้จากการเอามิว s ไปคูณกับ n มิว s ข้อนี้คือ ศูนย์จุดสอง ไปคูณกับ n n ข้อนี้คือ สิบ นั่นแปลว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดจะมีค่าเท่ากับ สอง หน่วยเป็นนิวตันครับ ไหนๆก็คำนวณแล้วนะครับผมขอคำนวณแรงเสียดทานจลน์ด้วยเลยก็จะมีค่าเท่ากับสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์คูณกับ n ซึ่งเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณกับ สิบ ครับออกมาจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับหน่วยเป็นนิวตัน พอเป็นอย่างนี้แล้วครับ ถ้าออกแรงดึง F เท่ากับ หนึ่ง แรงตรงนี้ครับ มันไม่ชนะแรงเสียดทานสถิตสูงสุด นั่นแปลว่าเรายังอ้างซิกมา F เท่ากับศูนย์อยู่ พออ้างซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับก็จะพบว่าแรง F ลบ friction เท่ากับศูนย์พูดง่ายๆคือ friction เท่ากับแรง F ครับซึ่งในตอนแรก F บอกว่าหนึ่งนิวตันงั้นแรงเสียดทานครั้งแรกเป็นหนึ่งนิวตันเลยและไม่เคลื่อนที่นะครับ ต่อมา F เท่ากับสองครับ ซิกมา F ก็ยังเท่ากับศูนย์อยู่ดีครับเพราะว่าแรงตัวนี้ไม่ชนะแรงเสียดทานสถิตสูงสุดครับก็จะได้ว่า F ลบ friction เท่ากับศูนย์หรือได้ว่า friction เท่ากับ F ซึ่ง F ข้อนี้คือสองครับ แต่มาดูข้อนี้ครับ ในกรณีที่ ซิกมา F ขอโทษครับในกรณีที่ F เท่ากับสาม F สามนิวตันตัวนี้มันชนะแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนั่นแปลว่ามันเคลื่อนที่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเคลื่อนที่แล้วเราใช้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ F มีใครบ้าง F ก็มีแรงฉุดสามนิวตัน และมีแรงเสียดทานจลน์ซึ่งแรงเสียดทานจลน์เราคำนวณมาแล้วคือหนึ่ง มวลของเราคือหนึ่งครับ หา A A ที่ได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับสอง เมตร ต่อวินาทีกำลังสอง คล้ายๆกันนะครับ ถ้าเราใช้ F เท่ากับสี่แปลว่าแรง F ตรงนี้มันชนะแรงเสียดทานสถิตสูงสุดแล้วครับวัตถุจึงเคลื่อนที่ จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F นี่ก็จะมีแรงดึง F คือสี่ แรงเสียดทานจลน์คือหนึ่ง เท่ากับ M M คือหนึ่งครับหา A ถ้า A จะมีค่าเท่ากับสาม เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ สามสิบแปด เด็กชายเก้าหนักร้อยกิโลกรัมยืนอยู่บนตาชั่งลิฟต์ที่มีลักษณะเคลื่อนที่ดังนี้อยากทราบว่าตาชั่งอ่านค่าได้กี่กิโลกรัมนะครับ ถ้าเด็กคนนี้ นะครับ ยืนอยู่ เขามี เอ็ม จี ลงมา เอ็ม จี ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับร้อยคือ M คูณกับ G คือสิบออกมาเป็นพัน แรงขึ้นไปคือ N ครับ ค่อยๆคิดนะครับ ถ้าระบบ อยู่ในสมดุล เพราะว่าวัตถุหยุดนิ่งอยู่ระบบหยุดนิ่งอยู่อ้างซิกมา F เท่ากับศูนย์ครับ ถ้าผมให้ N เป็นบวกนะครับ ลบกับ mg เท่ากับศูนย์นั่นแปลว่า N มีขนาดเท่ากับ mg ครับหรือพูดง่ายๆคือมีขนาดเท่ากับ หนึ่งพัน ครับ ต่อมา ข้อขอไข่นะครับ เขาบอกว่า ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ความเร็วยังคงที่อยู่ครับก็ยังอ้างซิกมา F เท่ากับศูนย์นะครับ แรง F แรง normal force ลบกับ mg ต้องเท่ากับศูนย์นั่นแปลว่า N จึงยังมีขนาดเท่ากับ mg ครับคือมีขนาดเท่ากับ หนึ่งพัน หน่วยเป็นนิวตันครับ คราวนี้ต่อมานะครับ โจทย์บอกว่า ลิฟต์เนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งสี่เมตรต่อวินาทีกำลังสอง เคลื่อนที่ขึ้นครับด้วยความเร่ง สี่เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ถ้าเป็นอย่างนี้ครับเราจะพบว่า ตอนนี้เราไม่สามารถอ้างซิกมา F เท่ากับศูนย์ได้แล้วเพราะระบบมีความเร่งครับเราเลยอ้างซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ พออ้างซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ แรง เร่งความเร่งตรงนี้ครับมีทิศขึ้นงั้นถ้าเราจะเอา mg กับ n มาเขียนในนี้เราต้องเอา n เป็นบวกครับเพราะมีทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ลบกับ mg เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ n ตัวนี้ไม่รู้อยากรู้งั้น n จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ บวกกับ mg เอ็ม เอ ข้อนี้ คือมวลผมดึงมวลออกมาคือร้อยนะครับ คูณกับ A คือสี่บวกกับ G คือสิบ ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยเป็นนิวตันครับต่อกันที่ข้องอนะครับ ข้องอบอกว่า วัตถุเคลื่อนระบบครับเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความหน่วงสี่เมตรต่อวินาทีกำลังสอง สมการที่ใช้ยังเป็นเหมือนเดิมคือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ แต่ว่า สิ่งที่ แล้วก็ยังเหมือนเดิมคือแรงตึงเชือกมีทิศขึ้นขอโทษครับ normal force มีทิศขึ้นก็ไปลบกับ mg เพราะว่าโจทย์ข้อนี้บอกว่าทิศมันเคลื่อนที่ขึ้นนะครับแต่ว่าบังเอิญ m คูณกับ a ครับ a ตรงนี้มันเป็นตำแหน่งของความเร่งแต่โจทย์ให้ความหน่วงมาความหน่วงคือความเร่งที่ติดลบเพราะฉะนั้นเราจะแทนค่าดังนี้นะครับ n เท่ากับ m คือร้อย คูณกับ g คือสิบ บวกกับดูนะครับ m คือร้อย คูณกับ a a เนี่ยโจทย์ให้มาคือความหน่วงสี่ร้อย ขอโทษครับสี่เมตรต่อวินาทีตรงนี้ต้องเป็นลบสี่นะครับเพราะเป็นความหน่วง เราจะแก้หา n ออกมาครับ n จะมีค่าเท่ากับ ตรงนี้คือ หนึ่งพัน ตรงนี้คือ สี่ร้อย ออกมามีค่าเท่ากับ หกร้อย หน่วยเป็นนิวตันครับ ต่อมานะครับ วัตถุวัตถุเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง สี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ถ้าวัตถุเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง สี่ เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ตรงนี้ครับ ถ้าเราเขียนสมการ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แล้วเรามีแรงอยู่สองแรงคือ normal force กับ เอ็ม จี เราต้องให้ เอ็ม จี เป็นบวกครับ เพราะ เอ็ม จี มีทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ และ N ต้องเป็นลบครับ เพราะ N มีทิศสวนกับการเคลื่อนที่ เท่ากับ ขอโทษนะครับ อันนี้ต้องเป็น M อันนี้ต้องเป็น เอ็ม เอ เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ ทีนี้ เอ็ม จี ข้อนี้เราทราบแล้ว เอ็ม จี คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ส่วน N เราไม่ทราบ M ข้อนี้คือ หนึ่งร้อย ส่วน A จะมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นแปลว่า N เฉยๆครับ จะมีค่าเท่ากับ ย้ายนี้พันย้าย N ฝั่งนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หกร้อย หน่วยเป็นนิวตันครับ ต่อมาในข้อชอชิงนะครับ เคลื่อนลงด้วยความหน่วง A มีค่าเท่ากับ สี่ แต่ว่าหน่วงคือเป็นลบครับ เราเข้าสมการ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เหมือนเดิม เนื่องจากเคลื่อนที่ลงครับ เราจะให้ เอ็ม จี เป็นบวก ลบกับ normal force เท่ากับ M M คือ หนึ่งร้อย คูณกับ A A คือลบสี่ครับ หาแทนค่าแล้วจะได้ออกมาว่า N มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่ง บวกกับ สี่ร้อย เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย หน่วยเป็นนิวตันครับ ในกรณีที่สุดท้ายบอกว่าสลิงที่ขับลิฟต์ สลิงที่ขับเคลื่อนลิฟต์ขาดเนี่ยนะครับ จริงๆเราอยากหาความเร่งของลิฟต์ครับ จากซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ F มีใครบ้าง มี เอ็ม จี ทิศลง เพราะเวลาขาดมันพุ่งลงถูกไหมครับ เอ็ม จี ทิศลงเลยเป็นบวก เอาไปรวมกับลบ N เท่ากับ เอ็ม เอ ครับ แต่ A ตัวนี้ครับ วัตถุมันตกอิสระครับ A ตรงนี้เลยกลายเป็น G ด้วยครับ นั่นหมายความว่า เอ็ม จี ลบกับ N เท่ากับ เอ็ม จี ตัดกันทั้งสองข้างครับ นั่นแปลว่า N มีค่าเท่ากับ ศูนย์ หรือที่เราชอบเรียกกันว่าสภาวะไร้น้ำหนักนะครับ ข้อ สามสิบเก้า มวล หนึ่งร้อย กิโลกรัม และมวล สิบ กิโลกรัม อยู่ห่างกัน สิบ เมตร จะมีแรงดึงดูดระหว่างมวลเท่าไหร่ อันนี้เป็นเรื่องของแรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับ จะใช้สูตร F M เท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง G อันนี้เราต้องท่องให้ได้นะครับว่ามีค่าเท่ากับ หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบเอ็ด M ก้อนหนึ่งคือ หนึ่งร้อย กิโลกรัม อีกก้อนหนึ่งคือ สิบ กิโลกรัม โจทย์บอกว่าห่างอยู่กันอยู่ สิบ เมตร เอา สิบ ไปยกกำลังสองครับ ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ หกจุดหกเจ็ด คูณ สิบ ยกกำลังลบ สิบ หน่วยเป็นนิวตันครับ ข้อ สี่สิบ ครับผม ข้อสุดท้ายใน episode นี้นะครับ ถ้าระยะห่างของมวล สี่ ก้อน สอง ก้อนมีค่าเพิ่มเป็น สี่ เท่า แรงดึงดูดระหว่างมวลจะมีค่าเป็นกี่เท่า เราก็ใช้สูตรเดิมนะครับ F M ครั้งที่ หนึ่ง เท่ากับ G M หนึ่ง M สอง ส่วนด้วย R กำลังสอง แต่ว่าในครั้งที่หนึ่งนะครับ เราใช้อย่างนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ครั้งที่สองนะครับ ปรากฏว่า มวลสองก้อนเขาบอกระยะห่างมันเพิ่มเป็นสี่เท่าครับ นั่นแปลว่า F ในครั้งที่สองเนี่ย G ยัง G เดิมครับ M ยังเป็น M เดิม แต่ว่าระยะนะครับมันเพิ่มเป็นสี่เท่าของของเดิม นะครับ ถ้านี่คือสมการที่หนึ่งและนี่คือสมการที่สอง ผมจะเอาหนึ่งตั้งแล้วหารด้วยสองครับ ก็จะได้ว่า F M หนึ่ง ส่วนด้วย F M สอง เท่ากับ G M หนึ่ง M สอง หารด้วย R คูณกับ G M หนึ่ง M สอง หารอีกทีด้วย สี่ R ทั้งหมดยกกำลังสอง หรือผมจะยกขึ้นไปข้างบนก็ได้นะครับ คือเหมือนกับคูณด้วย สี่ R ยกกำลังสอง สี่ R ยกกำลังสองนะครับ มันจะคือ สิบหก R กำลังสอง ผมเอา G ตัด G M M ตัดกัน R ตัด R R กำลังสองตัวนี้ R กำลังสองตัวนี้ครับ นั่นแปลว่า ระหว่าง เอฟ สอง กับ เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ สอง ต่อ เอฟ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสิบหก หรือพูดง่ายๆก็คือ เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสิบหก เท่าของ เอฟ หนึ่ง ครับ โอเคนะครับ episode นี้จบไว้เท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ